เว้าพื้นเรื่องผีกองกอย คนสมัยก่อนหาปูหาปลาตามภาษาชาวบ้าน อยู่ในไซคือบ่มีปลาสักโตน้อ แม่นผู้ใดมาหาลอยยามปลากันอยู่บ่น้อ มันคือเป็นจั่งซี้น้อ กลับไปเมือเฮือนนี่สิบ่ถืกอีแม่ด่าบ่น้อ บาดทีนี้น้อ บ่ได้ปลาจักโต เมือเฮือนนี่ละ สิบ่ถืกอีแม่จ่มบ่น้อ แม่แฮ่งคองถ่าเฮ็ดแนวกินอยู่
ภาค ได้อยู่บ่ล่ะปลาน่ะ ไปหายามปลาน่ะ
บ่หมาน บ่หมาน บ่หมานแม่ ภาคบ่ได้จักโตเลย จักเป็นแนวใดก็อยู่ในหนองนั่น ปลาก็คือหลายอยู่ แต่บ่ได้ปลาพอโตเลย
มึงบ่เข้าใจบ่บักภาค เขาไปยามไซมึงนั่น หัวมึงก็แบ่งคือควาย มึงก็ยังโง่คือควายเนาะบักภาค
บักภาคก็ถืกอีแม่จื้นจึงจื้อป้อย สารพัดสารเพ ยามไซก็บ่ได้ปลาสักโต คันบ่ได้ปลามา แม่ก็สิบ่ให้กินข้าว บ่ให้อยู่เฮือนนำหั้นแหล้วบาดทีนี้ บักภาคคิดไอเดียว่า โอ้ย สิไปกลับไปหาปลาอีกรอบเบิ่งก่อนนะ ไปหายามเบิ่งว่ามันสิมีอีกอยู่บ่ กองกอยเป็นผีชนิดหนึ่งที่มีรูปร่างน้อยๆ มีขาขาเดียว แล้วก็มีเสียงร้อง กองกอย กองกอย ซั้นตั่ว เพิ่นมักหาลอยหากินปลาพี่น้องชาวบ้านพู้นเด้ เพิ่นนี่ กองกอย กองกอย อุ้ย ไซผู้ใดน้อ ไซผู้ใดน้อ มีปลา อุ้ย จะแม่นมีปลาหลาย ปัดโธ่ ปัดโธ่ ปลาหลายหลายแซ่บ กินปลาก่อนนะ โอ้ ปลาหลายอีหลีเว้ย อยู่แถวนี้เว้ย โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใดมาใส่ไซไว้ให้กองกอยกิน กองกอยเพิ่นก็มาหากินหม่องเก่าตั่ว เพิ่นยาม บักภาคก็ได้ย้อนกลับมา มาหายามไซหม่องเก่าว่าแม่นผู้ใดมาหาลอยยามไซเจ้าของ แม่นหยังน้อ เงาดำๆ เฮ็ดขูหมู่ขูหมู่อยู่ มาหายามไซน้อ กูพ้อแล้ว กูพ้อโจรแล้ว กูพ้อโจรแล้ว โจรดำๆ นี่ มึงเป็นไผบักดำๆ นี่ กูตกใจเบิด โอ้ย กินปลาแซ่บๆ คนตั๋วนี้ มึงบ่ฮู้จักบ่ว่ากูเป็นผีกองกอย กูบ่เชื่อมึงดอกว่ามึงเป็นผี กูโดดไปจัดการคนคนนี้ก่อนนะ กองกอย กองกอย มึงย้านกูอยู่บ่ บักคน ผีอีหลีตั๋วนี้ อย่า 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 ข้อยย้านแล้ว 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 อย่าหลอกข้อยเลย กองกอย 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 กูบอกแล้วว่ากูเป็นผี มึงก็บ่เชื่อกูเนาะ โอ้ ข้อยเชื่อแล้ว ข้อยเชื่อแล้ว อย่าเฮ็ดอิหยังข้อยเลย และแล้วบักพากจับถืกอิหยังบุอยู่ข้างหลัง โยนใส่ผีซั้นตั่ว แม่นอิหยังอันนี้ โอ้ เชือกกล้วยตัวนี้ เชือกกล้วยตัวนี้ ข้อยย้านแล้ว ข้อยย้านแล้ว เชือกกล้วย โอ้ย ข้อยย้านหลายหลายหลาย เอ้า ผี ผีก็ย้านเชือกกล้วยบ่ กูนึกว่าย้านแต่งูเหลือม กองกอยยอมแล้ว กองกอยยอมแล้ว อย่าเฮ็ดอิหยังกองกอยเลย กองกอยสามารถสิเฮ็ดอิหยังก็ได้เด้ ขอแต่บอกมา แต่อย่าฆ่ากองกอยเลยเด้อ กองกอยสามารถเสกอิหยังมาก็ได้ กองกอยเสกได้อีหลีเด้ กองกอยสามารถเสกทองได้เด้ เบิ่ง กองกอยสิเสกทองมาให้ ฟิง เป็นจั่งใด โอ้ my god ทองตัวนี้ มันเผลอแล้ว มันเผลอแล้ว หนีก่อนเด้อกองกอย กองกอยหายตัวไปก่อนเด้อ แวบ บักพากก็เอาทองที่กองกอยเสกมา ใส่เข้าไปในข้อง เต็มข้อง เมือเฮือน เพื่ออีแม่จื้นจึงจื้อสิบ่ด่าบักพาก เอ้า บักพากก็เมือเฮือนซั้นตั่วบัดทีนี้ กลับเมือเฮือนไปหาอีแม่ อีแม่ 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 ข้อยมีเรื่องสิเว้าสู่ฟัง อีแม่ ได้ของดีมา ได้ของดีมาอีหลีเด้อีแม่เอ้ย
แม่นหยังล่ะบักพาก มึงได้หยังมา คันมึงบ่ได้ปลามื้อนี้มึงบ่ต้องกินข้าว
อีแม่จื้นจึงจื้อ ข้อยได้ทองมาตั่ว ข้อยได้ทองมาเต็มข้องเลย เดี๋ยวข้อยสิเอาให้อีแม่เบิ่งเด้อ เบิ่ง ข้อยสิสั่นให้อีแม่เบิ่ง
ทองบ่นี่ ใบไม้ตัวนี้บักพาก มึงเป็นบ้าบ่บักพาก
เฮ้ย มันเป็นจั่งซี้ได้จั่งใด อีห่ากิน โอ้ย มันคือเป็นจั่งซี้น้อ โอ้ย
นี่มึงจะโดนสากกะเบือพิฆาตกู บักพาก